สวัสดีเพื่อนทุกคนผม My name is P'Petch วันนี้อยู่กับเกม Road เก้าสิบหก นะครับใน part ที่ แปด หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ส่งน้องเจสเนี่ยไปถึงฝั่งฝันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะไปพบกับน้องจอยอีกฝากฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ครับ ถึงเวลาเริ่มต้น episode สาม มาดูกันว่าน้องคนต่อไปที่เราจะได้เล่นเป็นใคร ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมมีอะไรขัดใจอยู่อย่างหนึ่งสังเกตว่าน้องเจสเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะหาเงินเก่งใช่ปะแต่ประเด็นเลยก็คือไม่มีอาวุธหรือว่า perk ติดตัวเลยครับ <laughs> คือถ้า part ก่อนๆเนี่ยใครยังจำน้องจอยได้เนี่ยบอกได้เลยว่าน้องจอยทำไว้ดีก็คือได้ Omen Vitality มา แต่ว่าพอกลับมาน้องเจสเนี่ยก็คือไม่มี ability เอ๊ะไม่ได้ ability อะไรมาเลยนะครับค่อนข้างจะ so sad เหมือนกัน อ๋อ รู้สึกว่า perk พวกนี้เนี่ยมันจะเอ่อได้รับตามตัวละครที่เราเจอตามทางนะครับ อย่างเช่น อันนี้ของจารอตก็คือสามารถคุยได้เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขากำลังทำอยู่ คือแสดงว่าถ้าเราอยากได้ perk เนี่ย เราจำเป็นจะต้องตีสนิทไม่ก็ทำให้เขาถูกใจซะก่อนนะครับ อืม ประมาณนั้น มี lucky star ด้วยเหรออุ้ยนี่น่าสนใจเนี่ย เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยของซอนย่า โอเค แต่ก็ช่างเรื่อง perk นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถได้รับสิ่งนั้นได้หรือเปล่า ไปดูกันใน episode ที่ สาม พูดมาเยอะแล้ว let's go
Hello,
สวัสดีค่ะ
Sonia Sanchez here.
ซอนย่าอยู่ที่นี่อีกแล้วนะ คะ
Welcome to the Sonia Show.
ดีต้อนรับสู่ซอนย่าโชว์
Now let's take a moment to look at the latest candidate polls.
เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู ผลโหวตล่าสุดกันค่ะ เชี่ยเอ้ยฟอเรสเริ่มมาแล้ว
Looks like Tyrak is still
รู้สึกว่าไทแร็กเนี่ยก็ยังเป็นคนนำโด่งอยู่นะคะ
the preferred candidate. In a nutshell,
ในอีกในหนึ่ง
voting for Flores
โหวตของคุณฟ อเรสนั้น
equals voting for violence.
ก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว เหมือนกัน
Don't vote for violence.
อย่าโหวตให้กับความรุนแรงเลยค่ะโหวตให้ทีแรกดีกว่าเอ้า
Vote for Tyrak. As you know, the Sonia Show
อย่างที่คุณรู้นะ คะ
is very concerned about our youth
ซอนย่า โชว์นั้นเป็นห่วงคุณมากแล้วก็เป็นห่วง
who continue to mysteriously disappear.
เด็กๆเล็กๆทุกคนด้วย
Let's view today's
มีข่าวการหายตัวไปของเหล่า วัยรุ่น
Missing Teen Report.
ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า มาแล้วครับ
Remember, if you have any information, please call the Sonia Hotline.
จำไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรแล้วก็ติดต่อมาที่สายตรงซอนย่าได้เลย สายด่วนซอนย่าอืมเอาละโอเค ทีนี้มี สาม คนให้เลือกนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายหมดเลย โอเค คือถ้าใครจำ part ที่แล้วได้เนี่ย ผมรู้สึกว่าน้องเจสทำค่อนข้างจะดีในเรื่องของการคุยกับอเล็กซ์
We count on your support.
คิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าอายุไล่เลี่ยกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไล่มาดูทีละคนนะครับ อ่ะ คนแรกก่อนเลย อ่า คนนี้เนี่ยอายุ สิบสี่ นะครับ
The hotline is available twenty-four hours, seven days a week.
มีเงินทั้งหมดสิบเจ็ดเหรียญ แล้วก็ มีพลังงานหก แต่ประเด็นเลยก็คือมี ความห่างไกลจาก
Let's bring these teens back home.
เขตชายแดนเนี่ยถึง หนึ่งพันแปดร้อย ไมล์เลยทีเดียว แล้วก็กำลังเดินทางอยู่ด้วย เดินทางเท้าด้วยนะ คือไม่มีรถอะไรมารับเลยนะครับ ส่วนคนต่อไปนี่ อายุสิบห้า
The hotline is available twenty-four hours, seven days a week.
ปีนะครับ เงินมีเพียงแค่ สี่ Energy ตอนนี้มีสี่นะครับ แล้ว ก็การพบเห็น
Let's bring these teens back home.
ล่าสุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ไมล์จากเขตชายแดน ตอนนี้กำลังเรียกรถเพื่อจะเดินทางอยู่เฮ้ยแต่คนต่อไปเนี่ยน่าสนใจมาก คือ เขาเอาคนนี้มาทำไม อันนี้ผมสงสัย
Take a good hard look.
มาก อายุ สิบเจ็ด ปี มีเงินเพียงแค่ แปด เหรียญ โอเค เงินกลางๆ Energy มี สอง นี่ถือว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาก แล้วก็มีความห่างไกล หนึ่งพันหกร้อยไมล์
Take a good hard look.
จากเขตชายแดน กำลังเดินตามถนนอยู่ ถ้าให้ผมเทียบเนี่ยคนที่แย่ที่สุดเลย น่าจะเป็นคนนี้นะ
Take a good hard look.
คน ที่สามคือผมสงสัยมากว่า Energy มีแค่สองแล้วแบบห่างไกลตั้งพันหกร้อยไมล์อะ แต่ตังมี แปด
These teens back home.
เรามาดูทีละคนนะครับ คนแรกนี่เขาใส่หมวก แต่จำได้ไหมครับ เราเรียกคนใส่หมวกหรือว่าใส่อะไรแบบปกคลุมหัวเนี่ยมาสองคนแล้ว เพราะฉะนั้นตัดไปเลยครับ คนแรกไป เราไม่เล่นแล้วครับ คนใส่หมวก ทีนี้ตัดมาจะ เหลือสองคนนี้ฮะ
We count on your support.
สองคนนี้เนี่ยอ่าคนกลางครับ คนตรงกลางนี่ทรงผมนี่คล้ายกับน้องน้องจอยมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราตัดอีก
We count on your support.
<laughs> ตัดอย่างนี้เหรอ โอเค เพราะฉะนั้นเหลือคนที่สามครับใส่แว่น ผมว่าเขาดูเนิร์ดดี น่าจะเป็นเพื่อนกับอเล็กได้ แต่ถึงจะอายุสิบเจ็ดปีก็ตาม เอาเถอะก็เป็นรุ่นพี่อะนะ ไปครับ ถึงจะจี้เพียงแค่สองผมก็จะพาน้องไปถึงฝั่งฝัน
Take a good hard look.
แล้วคนคนนี้ครับ ผมจะแต่งตั้งให้เขาชื่อว่า น้องเจฟ ไม่ไง น้องเจฟ <laughs> ชื่อแบบชื่อโหลสุดๆ โอเค
The hotline is available twenty-four hours, seven days a week.
ไปน้องเจฟ let's go เหลือเวลาสิบเก้าวัน เฮ้ยน้องเจฟ อยู่สายเดียวกับน้องจอยเลยเนี่ย ใกล้ๆกันเลยฮะ แต่ใส่แว่นครับ ผมว่าน้องคนนี้น่าจะฉลาด อืม ภาวนาให้เป็นอย่างนั้น ปั๊มน้ำมันเหรอ เอาอีกแล้วเหรออย่าบอกนะคุณต้องเจอไอ้ลุงอะ เฮ้ยคนละปั๊มหรือเปล่า เออเดี๋ยวคนละปั๊มไง คนละปั๊มคนละปั๊มไอ้ลุงมันอยู่อีกปั๊มหนึ่งเออจำได้ละ เฮ้ยเกมมันก็เก็บรายละเอียดดีนะเนี่ย เฮ้ยโซอี้ โอ้โห แล้วช็อตแบบนี้เราต้องไปช่วยแล้วหรือเปล่า พยายามมาตั้งนานช่วยไม่ได้แต่ครั้งนี้แหละ เดี๋ยวก่อนขอเดินดูก่อนเฮ้ยเดินไม่ได้ว่ะ เหมือนบังคับให้ไปเจอกับโซอี้นะอันนี้
Hey, hey, over here.
เฮ้ยเฮ้ยเออตรงนี้ตรง นี้
Help me.
ช่วยฉันหน่อย อ่าท้องฟ้าวันนี้อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ยเออ เธอเป็นใครเนี่ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
Don't let them see you.
อย่าปล่อยให้พวกเขาเห็นเธอนะ เอ่อ ใครเหรอ
The cops.
ตำรวจไง พวกเขา จะพาฉันไปที่
They transferred me out of you know where.
เธอก็รู้ว่าที่ไหนอะ น่าจะพาไปเดอะพิทแน่เลยว่ะ ไปหลุมอะ แล้วทำไมพวกเขาถึงทำแบบ นั้นน่ะ
My dad must have found out where I was.
พ่อของ ฉันน่ะ น่าจะรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน อย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างวะเนี่ยโซอี้ ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง
Get the van keys from the cops.
ไปเอากุญแจรถตู้มาสิ
They need to
จากตำรวจ
to distract them somehow.
แล้วก็ลองหลอกล่อเขาดู
Then come back here.
หลังจากนั้นก็กลับมาที่นี่ เอ่อโอเค ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
Thank you.
ขอบคุณมาก โซอี้ ฉันช่วยเธอไปเอง น้องเจฟฝากเธอไว้ เอ้ย น้องเจฟอะไรวะ น้องเจฟฝากเธอไว้ เดี๋ยวน้องเจฟคนที่จะช่วยจัดการเอง แม่สายเจครับ save โซอี้ ตอนนี้ยังช่วยไม่ได้ ต้องการกุญแจรถหมดเลยวะ ต้องทำอะไรสักอย่าง อื ม
Know how many times I've called for a tow this year?
รู้หรือเปล่าว่าฉันโดนลากออกมาเนี่ย กี่ครั้งแล้วในปีนี้เนี่ย
I don't.
ฉันไม่รู้อะ
Guess how many times?
ลองเดาหน่อยดิ
Fine.
อ่าสามครั้งมั้ง
Three times. Nope.
ไม่สี่ครั้งต่างหากหรือจะเชื่อเลยใช่ไหม
Four times. Can you believe it?
เออเหลือจะเชื่อจริงครับ สี่ครั้งหนึ่งปีมึงถูกเรียกสี่ครั้งมึงยังจะมาเหลือเชื่ออีกอ่ะ อุ้ยมีถังเปล่าด้วยเอาไปทำอะไรได้บ้างน่าจะเอาไป อันนี้ได้นะเขาเรียกว่าอะไรวะ อุ้ยป้ายทีแร็ก เดี๋ยวเราให้เปิดอะไรเนี่ยมันเปิดได้ด้วยเหรอ อ๋อมันเป็นประตูเหรอเปิดหน่อย เฮ้ยไม่มีใครอยู่ขอสักทีแล้วกัน <laughs> ขอสักที ขอสักทีนะทีแร็กอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหรู้สึกว่ามันจะเป็นปั๊มที่สนับสนุนทีแร็กว่ะแบบว่ามีของหาเสียงเต็มเลย อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นสายยางเปล่าๆปกติมีกุญแจด้วยเหรอ กุญแจไปที่ตู้โทรศัพท์ น่าสนใจ เฮ้ยข้างนอกไปได้ไหมไปไม่ได้เหรอจริงปะเนี่ย มันปีนได้นะ อืมแต่มันไปไม่ได้ว่ะ เราไม่ฉลาดมากพอที่จะกระโดดข้าม <laughs> ไม่ใช่ เออโอเคอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็น ขวดเปล่า อันนี้เอ้ยเรามีกุญแจด้วยเหรอกุญแจอะไรวะ เมื่อกี้เราได้กุญแจตู้โทรศัพท์มาแล้วเรามีกุญแจอะไรเปิดเปิดหน่อยสิอ่ะ มีสาย เอ่อสามารถที่จะ ทำให้มันพังได้ครับ น่าสนใจนะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าดิ คือถ้าเราหลอกล่อความสนใจมาเราต้องมีแผนต่อไปไว้เพราะฉะนั้นผมพยายามหาทาง หาเส้นทางมันเยอะที่สุดก่อน อันนี้จุดไฟอ๋อนี่ก็คือเป็นทางเลือกที่จะจุดไฟได้แต่ว่าเรามี Omen Vitality แล้วอะคือถ้าเราไปเติมน้ำมันเนี่ยมันอาจจะเสียตังค์เติมน้ำมันไงแต่ถ้าเราใช้อันนี้น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า ขอไปสอดส่องบนโต๊ะก่อนได้ไหมอยากรู้ว่ามันมี มีอะไรหรือเปล่า บนโต๊ะมีกุญแจมั้งวะ กุญแจอยู่บนโต๊ะ แต่ขโมยตอนนี้น่าจะโดนแน่เลย เดี๋ยวไว้ก่อน รอก่อนนะคุณตำรวจ รอก่อนผมรอได้เอ้ยคุณตำรวจต้องรอได้สิผมรอได้อะไรวะผมจะไปดำเนินการเอง
What do you want, kid?
อยากจะได้อะไรหนุ่มเอ่อ ตำรวจคนนั้นคือใครอะคะ
Their van broke down, I think. A kid like you shouldn't stick around here.
อ่า รถตู้เขาน่ะน่าจะ พังอะ
Know that?
ความจริงเด็กอย่างเธอไม่ควรจะอยู่แถวนี้นะรู้หรือเปล่า อย่างนั้นเหรอคะเอ่อแล้วคุณก็เป็นผู้ประท้วงเหมือนกันเห รอ
I most definitely am not.
แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่อะ
Those protesters.
ไอ้พวกคนประท้วงพวกนั้นน่ะ
Wish there was some way we could just ship them out.
หวัง ว่าพวกเราจะหาทางที่จะกำจัดพวกมันออกไปได้หมดนะ อย่างนั้นเหรอฮะ เอ้ยมีให้ซื้อไอ้นี่ด้วยว่ะไม้ขีด น่าจะเอาไปหลอกล่อได้นะแบบเอาไปจุดฟงจุดไฟอะไรเงี้ย แต่ไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้มีเฮ้ยโอ้โหหวยไทยแรกขอหน่อยไหนๆก็ไม่ทำประโยชน์ให้ประเทศแล้ว <laughs> ได้เหรอวะโอเคได้มาหนึ่งเหรียญ เฮ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะมีเหรียญเหรอ ขอเหรียญหน่อยหืมสามเหรียญจังหวะนี้เป็นเด็กเก็บเงินละ โอเคโอ้โห แล้วคือเติมน้ำมันทีสิบสอง สิบสองเหรียญเลยเหรอแพงจังวะ โคตรแพง ตรงนี้มีรถครับแต่ว่าน่าจะไปไม่ได้ มันต้องหาทางหนีทีไล่ก่อนอะคือถ้าไปช่วยโซอี้แบบนี้นี่อาจจะแบบเกมได้ครับ รถมีอะไรไหมไม่มีว่ะเฮ้ยมีป้าย เราพ่นได้ไหม <laughs> ไม่มีคนเห็นนะพ่นไม่ได้ว่ะ เอาความจริงผมว่าไอ้คนลงสมัครอ่ะเขาคิดว่าเขาจะ ทำให้ประเทศดีขึ้นทุกคนเหรอเว้ยแต่ว่าประเด็นเลยคือถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งที่แม่งคิดว่าตัวเองอะทำถูกแต่ความจริงแม่งมันทำผลเสียต่อประเทศอะ เราก็ต้องให้คนที่ดีกว่ามาทำแทนอะเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเว้ย เอา อันนี้ทำอะไรไม่ได้อ๋อ คือกุญแจเมื่อกี้เป็นกุญแจไปตู้ตู้โทรศัพท์ตรงนั้นใช่ไหมตู้ส่งสัญญาณ เอ้ยเชื่อไงดีวะไปถามโซอี้หน่อยไหมอะถามโซอี้หน่อยแล้วกัน ถามอะไรไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหมี เดี๋ยวนะ คือเดี๋ยวคิดก่อนถ้าเรา เอาน้ำมันออกจากรถตู้เนี่ยประเด็นเลยก็คือเราจะมีรถไหนขับไปต่อ แต่อุปกรณ์เรามีครบแล้วนะ คือเราไม่ต้องเสียอะไรเลยเว้ยตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณตำรวจหน่อยแล้วกันคุยหน่อยดีไหม ไม่อยากคุยอ่ะคุยผมโดนแน่เลยว่ะ คุยผมแบบผมโดนแน่โดนไล่กระทืบแน่นอน โอเคถ้างั้นก็มาครับเรามาเปิดเสาสัญญาณดีกว่านี่ผมเล่นฟาคายบ่อยอืมพังเลย
What the?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What's going on?
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เรียบร้อยมึงโดนแล้ว
Hello? Does anyone copy?
ฮัลโหลมีใครได้ยินหรือเปล่าตอบด้วย
Where'd that kid get to?
แล้วไอ้เด็กนั่นไปไหนนะ โอเคประเด็นเลยมันคือตรงนี้แหละเราจะหลบซ่อนยังไง มาทางนี้นี่ไม่เจอใช่ไหม
That kid did this.
ไอเด็กนั่นเป็นคนทำแน่ๆเขาอยู่ไม่ไกลหรอก
He can't be far. I'll check behind the station.
เดี๋ยวฉันจะลองไปเช็คข้างหลังดู เฮ้ยขอหน่อย ไปแล้ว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  ฮัลโหลฮัลโหลโซ อี้
You got the keys.
เธอได้กุญแจมาแล้วเห รอ
The keys for the handcuffs.
กุญแจมือเนี่ ย
They should be inside.
น่าจะอยู่ด้านในนะ เอ้าชิบหายแล้วเขาบอกว่ากุญแจอาจจะอยู่ข้างในเหรอ เชื่อจะเห็นนะเว้ยลุง ไหนวะ มีเงินด้วยเหรอลุงขอเงินหน่อยได้ปะขอขอเงินขอเงินขอเงิน ไหนวะกุญแจน่าอยู่ข้างในกุญแจอยู่ไหนอะ อ๋อกุญแจอยู่ในรถตู้เหรอเชี่ยชิบหายละ แป๊บหนึ่งโซอี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเปิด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  โอเคเจอแล้วเจอเจอกุญแจเจอกุญแจโซอี้ฉันช่วยเธอเอง
Come on!
มา
Get ready to run!
โอเคเตรียมวิ่งเลย
Stop!
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
Hands where I can see 'em!
ชูมือให้ฉันเห็นซะ มึงเห็นกูได้ยังไงเนี่ยโอ้โหแล้วกูโดนจับกับ โซอี้
I didn't mean for this to happen.
โทษทีนะ คือฉันไม่ตั้งใจ
You gotta believe me.
อ่ะ เธอต้องเชื่อฉันนะ เอ้ยไม่เป็นไรโซอี้คือฉันอยากจะช่วยเธอแต่ว่ามันพยายามเต็มที่แล้วอ่ะ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นหรอกนะ
This country is so messed up.
ประเทศนี่มันแย่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราต่ออ่ะ
I'll go back to my father.
ฉันจะกลับไปหาพ่ออ่ะ ไม่โซอี้เธอจะทอดทิ้งความฝันตัวเองไม่ได้นะเว้ย แล้วฉันล่ะ <laughs> มาช่วยแล้วบอกแล้วฉันล่ะคืออะไรวะ ฉันคิดว่าฉันคงจะไม่โชคดีขนาดนั้นหรอกนะ
I'll... I'll get my dad to save you.
ฉัน ฉันฉันจะเรียกพ่อฉันแล้วก็ มาช่วยเธอเองอะ
I'll say, um, I...
ฉันจะพูด เอง จะฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรอะ
I don't know what I'll say.
เขาจะไม่ช่วยฉันหรอกนะ เธอก็รู้อะ
Look,
ฟังนะ
maybe...
บางที
maybe you should rest.
บางทีเธอควรจะ พักสักหน่อยอะ
You'll feel better.
เดี๋ยวเธอก็รู้สึกดีขึ้น ไม่คือเราจะมาโดนจับที่นี่ไม่ได้นะเว้ยเพื่อนมึงเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเองน้องเจฟโอ้โหน้องเจฟจะมาจบตรงนี้ไม่ได้ ไม่ตอบแล้วกัน หรือว่าฉันจะพยายามฉันจะพยายามกูจะพยายามหนีนี่แหละ
Just try to get some sleep.
แค่ ลองหลับดูหน่อยนะ
And when you wake up,
แล้วพอเธอ ตื่นขึ้นอ่ะ
I'll know what to do. Okay?
ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันจะทำอะไรโอเคไหม โอเคโซอี้ถ้าเธอพูดอย่างนั้นเราเชื่อใจเธอนะ แต่ไม่ว่ายังไง ฉันจะพาเธอออกไปให้ได้ จากรถตู้บ้านนี่ โอ้โหรู้งี้ไม่ดูดแก๊สไว้ก็ดี เหอะ
You hear that?
เฮ้ยเธอได้ยินหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหเดือดมากเดือดมากนี้ ใครยิงอะไรวะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นน้อง โซอี้เป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห
Oh, they're gone.
อ๋อ
But they'll be back.
พวกมันไปแล้วอะ
And with friends.
แต่เดี๋ยวต้องกลับมา แน่กับพรรค
Lucky we intercepted their comms.
พวก ดีนะที่พวกเราปิดกั้นสัญญาณเขาไว้
Check the van. The girl must be inside.
โอเคเดี๋ยวไปเช็ครถตู้เลยเดี๋ยวผู้หญิงได้อยู่ข้างในอะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันใช้ชุดดำเหรอ ชิบหาย
Please, don't hurt us.
ได้โปรดอย่า ทำร้ายเราเลยนะ
Got our second kid in here!
เฮ้ยมีเด็กสองคนอยู่ในนี้อ่ะ คุณเป็นใคร อ่ะ
The less you know, the better.
ยิ่งรู้น้อยยิ่งดีไอ้หนุ่ม พวกเราไปได้หรือยัง อ่ะ
You can.
เธอไปได้แ
But Zoe, you should go with us.
ต่ว่าโซอี้เธอต้องมากับพวกเรานะ
Wait, how do you know my name?
เดี๋ยวก่อน แล้วรู้จักชื่อฉันได้ยังไงอ่ะ
Did my father send you?
นี่พ่อฉันส่งเธอมาเหรอ
Definitely not.
<laughs> ไม่อยู่แล้วอ่ะ อืมผมคิดว่าชายชุดดำน่าจะมาเอาตัวโซอี้ไปอ่ะบอกเขาไปหน่อยแล้วกัน
We'll explain later, but right now, you and the kid have to split up.
เดี๋ยวพวกฉันจะ อธิบายทีหลังแต่ว่าตอนนี้พวกเธอสองคนน่าจะต้องแยกกันแล้วล่ะ
You...
เธอ
You... you risk your life?
เธอเสี่ยงชีวิตเพื่อฉัน <laughs> โอ้โหระดับนี้ละถ้าเป็นเธอเธอก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
Yeah,
ใช่
maybe.
บางทีเธอต้องทำแน่นอนล่ะ
Zoe, we have to go.
โซอี้พวกเราต้องไปแล้วนะ
I... I hope I get to see you again.
ฉัน ฉันหวังว่าจะได้เจอเธออีกนะฉันเหมือนกันโซอี้ โหพยายามช่วยแล้วอะแต่ว่าไม่ไม่ได้จริงว่ะ โอเคแต่อย่างน้อยก็อยู่กับชายชุดดำครับ ผมว่าเขาเป็นคนดีเว้ย โอเคอย่างน้อยก็ไอ้ตำรวจก็หนีไปแล้วครับ เฮ้ยโซอี้เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหมาได้ไกลครับวันนี้ กดไลค์กดแชร์ โอ้ยแต่เอเนจีก็หมดไปตามขีดโอ้โหสามขีดเลยเหรอ โอ้ยน้องเจฟจะรอดไหมเนี่ยโซอี้ก็ห่วงนะแต่ห่วงน้องเจฟเนี่ย เดินไปเอ่อ walking in my shoes เดินอยู่ในรองเท้าตัวเองแหละ limit speed อยู่ที่แปดสิบโอ้โหแต่ว่าเราปล้นตังมาได้ห้าสิบเจ็ดบาทเลยนะ <laughs> ลุง ขอโทษ
Can you hear me?
ฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่าอ่ะเอ้ยเสียง
It's a
noise พวกนั้นมัน คืออะไรอ่ะ
bug messing with the connection.
มันมีคนมายุ่งเกี่ยว กับพวกสัญญาณนะฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วง
But don't worry, prepubescent Einstein here is gonna fix it.
เดี๋ยวไอสไตล์เวอร์ชั่นวัยรุ่นเนี่ยจะจัดการให้เอง เหมือนจะมาทำอะไรกับสัญญาณอีกแล้วอ่ะ
Better now?
ดีขึ้นหรือยังอ่ะ ไม่ เลยยังไม่ work อ่ะ
Help me a sec, homie? I got a bug I need to fix.
ช่วยฉันหน่อย ได้หรือเปล่าเพื่อนพอดีว่าต้องไปซ่อมอะไรนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอดูนี่ก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งน้องอเล็กขอดูก่อน อันนี้อะไรอ่ะต้องเปิดแต่ว่าต้องมีกุญแจ อ๋อน่าจะกุญแจคนละดอกกับที่ปั๊มน้ำมันว่ะ แน่นอนฉันจะช่วยเองไปหรือเปล่า
Mister Ursus isn't hearing me well.
พอดีคุณเออร์ซัสอ่ะไม่ ได้ยินฉันเลยอ่ะ
If I leave the booth, he'll hang up. I know it.
ถ้าฉันออกจากบูธเขาต้องวางแน่
Don't sweat it, Mister Yu.
เอ้ย ใจเย็นนะมิสเตอร์ยู
It's just a hitchhiker.
ก็แค่คนโบกรถน่ะ โอเคครับ แล้วจะให้ฉันทำอะไรล่ะ
Take this computer. I put a metal detector on it.
เอาคอมพิวเตอร์นี่ไป ฉันติด เครื่องจับโลหะไว้อยู่อ่ะ
Check the ground near the pole over there.
ลองเอาไปหาแถวๆพื้นดูนะโอเคอลิคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ทุกอย่าง
Should be some hidden keys to open the box and reboot the line.
<laughs> น่า จะมีกุญแจซ่อนอยู่แล้วฮะ เราต้องใช้มันในการเปิดกล่องแล้วก็ reset สัญญาณน่ะ
Petria Com hides their keys like a dog hides a bone.
พวกโทรคมนาคมของเพเทรียน่ะมักจะซ่อนกุญแจเหมือนกับหมาซ่อนกระดูกก็แหละ โอเคอันนี้มีเครื่องตรวจจับโลหะครับ อุ้ยพังเลยเหรอ นี่ไงเจอแล้ว โอเคกุญแจอ้าวไม่ใช่กุญแจไอ้ชิบหายแม่งกล่องเอ้ยไม่ใช่กระป๋องขึ้นสนิม อันนี้มีป้าย forest โอเคเจออีกแล้ว
Hold on, Mister U, hold on.
เฮ้ยใจเย็นก่อนมิสเตอร์ยูโอ้โหนี่กูต้องแข่งกับเวลาอีกแล้วหรือเปล่า รีบหน่อยอะรีบหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมิสเตอร์ยูงอน เจอหรือยังโอเคเจอกุญแจแล้ว
Nice find, dog!
ทำได้ดีมากเลยหมาไอหมาบ้าอะไรล่ะปะโถย
You find it yet?
เจอหรือยังอะเจอแล้วนะอ้าวเปิดให้
Thanks, dog. You hear me now?
ขอบคุณ มากนะ ได้ยินผมหรือยังครับอ๋อฉันได้ยินแล้ว
As I was gonna say,
โอเค คือผมจะพูดอย่างนี้นะครับตัวส่งสัญญาณปลอมเนี่ยน่าจะ
the fake emitters are all in place. Should keep those pigs busy for a while.
ทำให้พวกเขาอยู่ไปสักพักเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะเล็ก เขายังไม่วางอีกเลย นี่พวกเธอคุยกับเรื่องอะไรนะ
I put up some fake radio emitters to help the brigades.
ผมใช้เครื่องส่งสัญญาณปลอมเพื่อช่วยเหลือฝั่งชายชุดดำฮะ แล้วมันจะช่วยพวกเขาได้ยังไงอ่ะ
They got an illegal radio broadcast.
พวกเขา มีเครื่องวิทยุผิดกฎหมายอ่ะ
The fake emitters throw the cops off.
ดังนั้น เครื่องปล่อยสัญญาณปลอมพวกนี้แหละจะช่วยล่อตำรวจได้ละ
Wait,
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปแล้วนะ
wait, my parents!
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรื่องครอบครัวผม ขอโทษทีนะเด็กน้อยแต่ว่าไม่ใช่เวลานี้หรอกเดี๋ยวมาคุยกัน เร็วๆนี้โอเคไหมเฮ้ยอย่า
Don't hang up!
เพิ่งวางดิ
Home slice, press the button again!
เพื่อนไปกดปุ่มให้หน่อยดิแน่นอน โอเค
Hello?
อเล็กมันก็ยังตามหาครอบครัวเขายังไม่เจอเนี่ยแล้วทำไมไอ้ คุณลุงเออเชสนี่ไม่เคยบอกอะไรเขาเลยวะ
Too late. He's gone.
สายไปแล้วอ่ะเขาวางไปอีกแล้ว โอ้โหตาลุง โอ้เออเชสถ้ากูเจอนะสักหมัดดีไหมเนี่ย คืออเล็กอะแบบพยายามแล้วพยายามอีกอะคือผมเห็นความพยายามเขานะเว้ยทุกครั้งที่เราเล่น <laughs> ไม่ว่าจะน้องจอยน้องเจสน้องเจฟนี่คือแบบเห็นอเล็กโทรกับคุณ โทรหาคุณเออเชสตลอด เอ้ยเออซัดเออ <laughs> แต่ไม่เป็นผลเลยครับ อ่าเธอโอเคดีหรือเปล่าเนี่ย
I'm fine.
ผมโอเคดีครับ
Just a little frustrated.
โอเคหัวเสียนิดหน่อย อืมทำไมหัวเสียล่ะ
I'm looking for info on my bio parents.
ผมกำลังตามหาครอบครัวที่ แท้จริงของผมอยู่อ่ะ
They died when I was young,
พวกเขาตายไป ตอนที่ผมยังเด็กในเหตุการณ์แปดสิบหก
in the attack in eighty-six, but
แต่ว่า
I haven't come up with much.
ผมยังหาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ สู้ต่อไปนะอย่ายอมแพ้
Thanks.
ขอบคุณมาก นะฮะ
My mom,
แม่ของผม
I mean my adoptive mom,
ผมหมายถึง แม่ที่รับเลี้ยงผมนะฮะ
said I might not find out anything, but I didn't believe her.
เขาบอกว่าผมจะ ไม่เจออะไรหรอก แต่ว่าผมไม่ได้เชื่อเธอ อืม แล้วเขารู้ว่าเธออยู่บนถนนหรือเปล่าอ่ะถามมาคนไม่รู้แล้วกัน
Yeah, she does,
ใช่เขารู้
but that's really all she knows.
แต่ว่านั่นคือสิ่งเดียวที่เธอรู้นะ
Come on.
ไปเถอะ
Let's wait out the rain in the booth.
เดี๋ยวไปรอฝนหยุดตกข้างในดีกว่า โอ้โหสงสารอเล็กเลยอ่ะ คือเด็กอายุสิบสี่อ่ะแบบว่าเขาต้องการรู้ความจริงกับครอบครัวตัวเองอ่ะแล้วคือพยายามหาทุกทางแล้วจริงๆอ่ะ แต่คือไม่เคยมีคนบอกอะไรเขาเลยเว้ย บางทีลองโทรหาแม่เธอหน่อยไหม
I...
ผม
I don't know.
ผมไม่รู้อ่ะ อืม ผมไม่ค่อยอยากจะบีบบังคับอเล็กเท่าไหร่วะ มันเป็นตัวเลือกของนายอเล็ก คือแล้วแต่นายเลย
Yeah, I guess you're right.
ใช่บางทีผมคิดว่าคุณพูดถูกนะ เยี่ยมอเล็ก มันต้องอย่างนี้แหละเพื่อนลูกผู้ชาย ต้องโทรไปบอกว่าเราสบายดีอยู่
Precinct twenty-two, Officer Fanny.
Hello?
ฮัลโหลครับ
Alex?
อเล็กเห รอ
Is that you?
นั่นลูกหรือเปล่าน่ะ
Yeah,
ใช่
it's me.
ผมเอง ครับ
Is everything okay?
ทุกอย่างโอเคดีหรือเปล่าอ่ะ
What do I say?
นี่ผมควรจะพูดอะไรดีอ่ะ แค่เริ่มพูดไปเลยอเล็ก ไม่ต้องกลัวหรอก
Everything's fine.
ทุกอย่างโอเคดีฮะ
I just wanted to
ผมแค่อยากที่จะโ ทรมาน่ะ
check in.
Are you getting enough to eat?
ลูกสบายดีหรือเปล่า
You are, right? And you can come back whenever you want.
สบายดีใช่ไหม
You know that.
ลูกจะกลับมา ตอนไหนก็ได้นะ แม่พร้อมต้อนรับเสมอ โอเค แต่อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เขาเป็นห่วงแล้วกันครับ บอกเขาว่านายสบายดี
Yeah, I'm getting enough to eat.
ใช่ ครับคือผมก็สบายดีอ่ะ
Thanks.
ขอบคุณมากครับ
I...
แม่
I hope you find what you're looking for.
แม่หวังว่าลูกจะ เจอสิ่งที่ลูกตามหานะ
I miss you, Alex.
แม่คิดถึงลูกเสมอนะอเล็ก นี่กูเป็นอเล็กหรือใครเนี่ย น้องเจฟ เจฟจะไปบอกเขาสิให้เขาคุยกันเอง โอ้โห เออ ถามว่าเธอทำอะไรอยู่เหรอ ไม่อยากจะถามเท่าไหร่อ่ะ ทำไมเราไม่ให้อเล็กเลือกไปเลยวะ โอเค อเล็กถาม ถามแม่นายหน่อยแล้วกันว่าแม่นายเป็นยังไงบ้างอ่ะ
And how are you?
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างครับ
Oh, hanging in there.
ก็ เหมือนอย่างเคยนั่นแหละ
You know me.
ลูกก็รู้นี่นา
Look,
ฟังนะ
I should go.
ผมควรจะไปได้แล้วล่ะ
Oh, already?
โอ้จะวางแล้วเหรอ บอกเธอไปว่า เดี๋ยวผมจะโทรกลับไป
I'll call again soon.
เดี๋ยวผมจะโทรกลับไปนะครับแม่
Promise.
ผม สัญญาเลย
I love you.
แม่รักลูกนะอเล็ก
Bye.
บ๊ายบายครับ
Bye, baby.
บ๊ายบายจ้ะลูก โอเค
Come on.
สวย อยู่
It's cramped in here.
ไปกันเถอะครับ มันแคบเกินไปอ่ะ
I feel better now.
ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วนะ
Thanks for encouraging me to call.
ขอบคุณที่ทำให้ผมได้คุยกับแม่นะ อืม นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะอเล็ก ดีใจที่ได้ช่วย เออ อเล็ก นายคิดว่ากลุ่มบิดเจ็ตอ่ะ เขาเป็นผู้ก่อการร้ายหรือ เปล่าอ่ะ
They fight for what they believe in.
พวกเขาสู้ในสิ่งที่พวก เขาเชื่อ
I can respect that.
ผมก็เคารพ อย่างนั้นนะ
People say they caused the peak to collapse,
ผู้คนนะบอกว่าเหตุการณ์แปดสิบหก
but I think that's B S.
เป็นฝีมือของเขา
You?
นั่นมันเสียงเครงมากเลยเนี่ย แล้วคุณล่ะ อืม เขาถามฉันเหรอ ฉันคิดว่าพวกเขาอาจจะใช้วิธีการที่รุนแรงไปหน่อยอ่ะ คิดว่านะเล็ก แต่ว่า
Sometimes you gotta be radical.
บางทีเนี่ยคุณก็ต้อง รุนแรงซะหน่อยนะ
Especially when you're living in a dictatorship.
โดยเฉพาะคุณ อาศัยอยู่ในประเทศ
I still have a few things to clean up around here.
เผด็จการแบบนี้ ผมมีอะไร บางอย่างที่ต้องทำ
By the way,
ต่ออ่ะ
there's a cereal bar in my bag if you want.
ยังไงก็ แล้วแต่มันมี cereal bar อยู่ใน กระเป๋าผมนะถ้าคุณอยากกินแล้วก็คุณดูหิวๆอ่ะ
You look hungry. Oh, and I can call you a taxi, too.
โอเค เดี๋ยว ผมโทรเรียกแท็กซี่ให้
I hacked into Happy Taxi,
ด้วยเอามา พอดีว่าผมแฮ็กไปที่
because I can,
Happy Taxi ฮะ
and got some free ride vouchers.
แล้วก็ได้ตั๋วฟรีมาด้วย ถ้างั้นอเล็กขอของกินหน่อย ขอของกินหน่อยหิวอ่ะ โทษทีนะเพื่อน โอเค แท็กซี่ก็ดีนะ อเล็กขอหน่อย สิ
It's as good as done.
โอเค ได้ เลย
Good luck on your journey, man.
ขอให้โชคดีกับการ เดินทางของนายนะ
Hope you reach ninety-six.
หวังว่าจะถึงถนน เก้าสิบหก นายก็เหมือนกัน ไปนะเล็ก โอเค อย่างน้อยเขาก็ อย่างน้อยเล็กก็จะไปคุยกับแม่เขาอีกรอบครับ ผมว่าตัวเรื่องนี้ก็ไม่เลวเท่าไหร่หรอก อืม ขอให้ทั้งสองคนได้เจอกันอีกครั้งครับ ผมภาวนาว่างั้นนะ อเล็กห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เชี่ย โอ้โห เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว ใครอยู่บนรถ เดี๋ยว แท็กซี่ ลุง ลุงผมออกรถได้ไหม ปล่อยผมไป ลุงจ้ารถ โอเคครับ สำหรับ part นี้ผมมาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้า มาดูว่า part ต่อไปคุณจรอดเขาจะขับรถโมโหเสียแล้วก็พาผมลงข้างทางหรือเปล่า เดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปครับสำหรับวันนี้ซีคิดหน่อยนะผม see ya เจอกันจ้า
And I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're